นี่เขียนให้เป็นเส้น พอมันเป็นเส้นแล้ว แล้วเปียนะครับออกจากในเปียเส้นเส้นไฟออกจากใน ออกจากในเข้าสิไปบริหารจัดการในการลงการหอมได้ทันทีเลยนะครับดังชมรมผู้สูงอายุบ้านชาติสิได้แสดงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับเบิ้งนี่นะครับขั้นขาดตกบกพร่องประการใดกับขออนุญาตบาทขั้นเลยครับเด้อ นะครับ ขอเท้าพ่วงน้อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็ของเก่าแต่ว่าแต่ว่าของเก่า ขันว่าเรามันจะลืม <laughs> เพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยเมียเบียดนะครับ พ่อแม่เอ้ยตั้งแต่กี่คนเฮาบ่ทักเดิน หนทางเดินก็ยังหกทอข้องหนูน้อย ยางบักต่อยบ่มีใส่โยนยางบ่มีเรียนพี่น้องเอ้ยถนนแปลนหาดเกียงบ่มีพ่ออีพ่อตา เฮียนแต่ก่อนแต่กี้ก็มีแต่มุ้งหญ้าบ่มีดอกสังกะสี ยางผู้หลังค่าดีก็แม่นเฮียนมุ้งแกน แสนกันดานข้าวนั้น ไปยามกันก็ได้ยางพี่น้องเอ้ย ทางหนทางและ รถวิ่งบ่เคยพ่ออีพ่อตา ทั้ง บ่มีพ่อดอกแก่ขนคนแต่กี้บ่เคยนุ่งสินเหียนคือดังสมัยเฮาดอกอีพ่อ ซ่อนสินขาวหัวแดงแดงเพียบักเกียยอม ของหอมแม่นใบอม ส้มผมกระดอกถมแนวสะผมกระแม่น้ำมวกขุน การแนวสะผมกระแม่น้ำมวกขุนน้ำยายอมกระบ่มี ขั้นเว้ากันจังสี่กระเบ้าแต่แต่ฟังพญานะครับดังชมรมผู้สูงอายุบ้านเฮาเฮาสิได้จ่าต่อไปในภายนี้ซะแล้วล่ะครับมื้อนี้สิเสนอเรื่อง อ่า เข็นไปเดือนหงายหงายเว้าเบาขณะนี้ผู้เบากันมาซ้ออยู่พระกตูหันแล้วเชิญผู้เบาซะแล้วล่ะ
อ้าว ตบมือเป็นเกียรตินะจังน้อยนะเป็นหยัง
ผู้บ่าวกำลังเป่าแคนมา
คือเอาไม้ไปทางอุ่น
แล้วเหรอ
ตายหามึงไอ้ไทย มือมือนี่ก็ยันงายงามแต่อีหามึงทำมาลองฟังเขียนไปยันหงายบ้านผู้บ้านเถอะเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยกูบอกว่าคือกันกับมึงละอีหามึงกูอาบน้ำกินข้าวแลงก่อนเด้อถามกูเด้อ กูมันอยากได้ผัวอยู่ตลอดโดน
เออมึงกระดุนเอาซ้ำน้อยกระดุนเอาซ้ำน้อยเว้ย
โอ้ยเสียงเงี้ยดังต้นต้นมันก็สิป้าแวคุ้มเฮาว่าหลังมันจะไปคุ้มไหนเนาะนี่เนาะผู้เบานี่เนาะ
อ้าวเป็นสาวเนาะบ่มาหนีไปแว่ใส่เนาะผู้เบาจานเบาเสี่ยงก็สิมาหนีเพิ่นย้อนเต่า
<laughs>
แม่ไอ้ยังเรื่องว่างไงว่องมันคักได้แล้วก็ได้
เอ๊เป็นมาลอมซอมแซมเนาะ <laughs> แต่ว่าจังไหนก็ให้อดสาเงียงกินข้าวต่างขิงเด้ออดสาคุยกับลิงสร้างไปออกกับเทวดาหน่อยพี่น้องเด้อ <laughs> อ่า บัดนี้ผู้บ่าวผู้สาวขึ้นมาเฮียนเลยได้อบัดนี้ผู้บ่าวขึ้นมาเฮียนผู้สาวเลยได้อบัดนี้ ผู้ผู้บ่าวก็เลยสิเอ่ยว่าจะเป็นพญาว่า
โอ้น้อลองเอ้ยเจ้าผู้จูผู้หาจะได้ขึ้นสุดขัดแสมที่อยากถามนาดน้องนางลาอยู่ที่ไหน ใจประสงค์ยังแท้จริงเดินเดียวดันล้วนไม่นอ อ้ายอยากหูกับวันเจ้าก้าวจ่าน้องเอ้ย
โอ้น้ออ้ายเอ้ยเขาห่างเที่ยวข้างคอเห็นกันหลายเทื่อบ่แพ้แล้วอ้ายก็จำชื่อหน้าอ้วนไว้ก็เล่าหลงใจ ใจประสงค์ไม่แก้วจึงได้แบกแขนขวางใจประสงค์องค์อ้วนยังดวนมาทางตีบ่อาย
แม่นบ่น้อน้องเอ้ย โอ้น้อน้องเอ้ยขั้นเจ้าหอกยังสั้นกะจิตส่วนบุญสวนย่านจะสายข้อหวาน บ่เป็นคือเบา ย่านจะหลอนหลง หลงหล่อพ่อ พ่อล้มนิ่งลวกลงหลอกไปแล้วท่าน ท่านจะแก่น้องย่านแก่น้องขอให้อ้ายทุก ขั้นก่อนหาว่ามันป่านั่นแล้วน้องเอ้ย
โอ้น้ออายเอ้ย น้องนี่บ่เคยถามพันดินล้วนใช้แจกเสือนี่แต่ทำเสือได้ใจตั้งนั่งต่อบ่มีง้อแง่เล่นตัวเป็นปากหมอ นี่แต่ยอดตัวแดกความใจยังจ่าตัวอาย
ว่าโอ้น้อน้องเอ้ย ขั้นเจ้าว่าจังสันอายอยากถามข่าวน้องก็ถามข่าวถึงป่าเบิ่งเด้ อายอยากถามข่าวหน้าถามข่าวถึงเขาอายอยากถามข่าวเจ้าว่ามีผัวแล้วหรือบ่หรือหากมีแต่สู่ผัวที่ซ่อนบ่มีสันบ่หลา
โอ้น้ออ้ายเอ้ยน้องนี่เกี้ยงผลิตปิดตลอดกอดอ้อยต้อยเสมอดังสองตัด พัดจะเป็นยิ่งขึ้นว่ามีซ้ายมาเกี่ยว ว่ามีเกี้ยวเกี่ยวตะผัดเป็นต้นไม้เกลือสีเกี่ยวกับว่ามีย่านไปทางอ้ายพุ่นมีเกี้ยวเกี่ยวเป็นเกี่ยวเป็นมาลือตื้อตึงเกี้ยวเกี่ยวจ้องถึงบ่หูแล้วอ้ายเอ้ย
พ่อน้อน้องเอ้ย โอ้น้อน้องเอ้ยขั้นมันเป็นจังสัน ห้อยส่วนบุญสวนสายข้ออวนกระดังเดียวกับอาย ที่อยากหันเอาน้องมาเป็นเมียนี้ว่ามาว่าว่าอยากนอนความจริงเพียงข้างทางเผาซะแล้วน้องสิว่าจังไหนล่ะ
เออท่านใดเว้าจังสัน ท่านใดเว้าจังสันสิมอทนานกนอกสิขอมอบให้เจ้าเป็นขาแลนน้ำยังสิตันต่อต้องตีนกุดถึงเขา ผิวน้องสิบ่ยอมปากเว้าคำสมไปที่ได้แต่แล้วอ้ายเอ้ย
นี่คือกินในตาครับพี่น้อง
น้อยๆนะครับ เออแม่นจังไดกาขั้นขาดตกบกพร่องจังไดกาขอขอสัมมาคารวะขอกราบคารวะท่านผู้รู้ทั้งหลายนะครับเพื่อสักน้ำชี้แจงนะครับเพราะว่าท่านชมรมบ้านธาตุนี่ก็ยังปัญญาออกปัญญาก็ยังหน่อยถอยปัญญาลงปงปัญญาไว้นะครับก็ขอคำชี้แนะจากท่านผู้รู้ทั้งหลายนะครับเอาวันงานเว้ากันไปแล้วนะครับจากกันเบาร่วงหัวมวนกันไปแล้วนะครับ บัดนี้เฮามาฉลอง อ่าฉลองการ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวได้รับความสำเร็จเอากองขึ้นมาแล้วนี่เฮา
อืม
อันพวกอยู่ทั้งหลายเต้นไปได้ครับเด้อ
<laughs> เอาเต้นไว้ไว้
ชาติน้อยละเป็นชาทานสดใจแลมองไปจนสวยงามตา พี่ใจดินละดอกไม้นานาเออเออพี่ใจดินละดอกไม้นานาสวยเห็นตาเรียบร้อยแลมองทำให้ตานั้นเป็นบุกเปียวเปียวเปียวละเป็นตากายสวยงามดูจะรามสองแสงอลามผู้ฟ้าสี ตามโอเมื่อยามเย็นโอแลดูฟ้าสีตามโอเมื่อยามเย็น ปีกจะหักแล้วค่อยจะปักลงดินไก่งามเมื่อยามจะบินละนกปากบินหากินไก่รัง นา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  นามามองนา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  มามอง